โควิดมาปุ๊บเขารัฐบาลประกาศวันนี้พรุ่งนี้ต้องปิดร้านโดยให้ Delivery อย่างเดียว ยอดจากวันละตีว่าวันสมมติวันละ100เนาะวันละ100ตีเป็นเปอร์เซ็นต์วันละ100เหลือมันเหลือ 10% นะครับผมจริงๆเหลือวันละพันแบบวันละพันกว่าบาทด้วยครับวันที่ได้ 5,000 กว่าบาทนี่คือสูงสุด แล้ว 5,000 กว่าบาทของผมเนี่ยเพื่อนซื้อไป 2,000 กว่าบาทแล้ว เพราะว่าเราเปิดวันที่1มีนาทีนี้โควิดมันมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนาะแล้วมันปิดจริงๆคือประมาณ20กว่ามีนา24หรือประมาณนี้ครับผมก็คือเปิดได้ประมาณ20กว่าวันแล้วร้านก็ต้องโดนปิดโควิดทันทีแต่ระหว่างตอน1ถึง20 1ถึง24เนี่ย ยอดก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพอโควิดมันหนักขึ้นก็ตกเลยเพราะลูกค้าไม่กล้าออกมานอกบ้านกันอย่างเงี้ยครับ อย่างที่บอกว่าพอวันรุ่งขึ้นรัฐบาลปิดปุ๊บสต็อกทุกอย่างเรายังมีอยู่แกงเอยตัวเนื้อตัวอะไรทุกอย่างปุ๊บมันยังมีอยู่แล้วก็ ยอดขายไม่ได้ฉะนั้นเราต้องหาว่าฉันจะระบายของออกไปยังไงแล้วลูกน้องเราจะต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มแรกเลยครับก็เราเคยมีสูตรโรตีแช่แข็งอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นด้วยความที่ว่ามันไม่มีวิกฤตอะไรเข้ามาเราก็เลยยังไม่ได้ทำเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันยังไม่เดือดร้อนเรายังอยู่ร้านแบบยังเปิดร้านชิวๆได้อยู่แต่ตอนนี้พอมีวิกฤตเข้ามาปุ๊บ เรารื้อสูตรขึ้นมาเลยบอกลูกน้องเลยว่าพรุ่งนี้ทุกคนเตรียมตัวตีแป้งโรตีแช่แข็งเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าไม่งั้นเราจะ ไม่มีอะไรออกไปขายลูกค้าได้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มาดูว่ามานั่งดูสินค้าตัวเองว่าอะไรที่มันจะส่งแช่แข็งออกไปได้ข้างนอกได้บ้างก็มาเจอตัวเนื้อทอดน้ำปลาที่สามารถเอามาฟรีซแล้วก็ส่งไปทั่วประเทศได้ก็ดีขึ้นนะครับผมแต่เราก็ยังมองว่าเรายังอยู่ไม่ได้ แล้วพอดีรุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์นะครับผมเขาชวนให้ผมเข้าไป ขายของโปรโมทเพจโปรโมทร้านตัวเองว่าในเพจว่าเราเป็นร้านอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเข้าไปโปรโมทวันนั้นแล้วปรากฏว่ากระแสตอบรับคือดีมาก เป็นจุดเปลี่ยนอีกทีนึงก็คือมีคุณหมอ ที่อยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะครับผมธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนาะเขาก็อยากทานชาเรามากเขา inbox มาหาเราเขาอยากสั่งอาหารประมาณ1,000 กว่าบาท เขาบอกว่ามาส่งเขาหน่อยได้ไหมเพราะเขาอะ เข้ามาในเมืองไม่ไหวจริงๆ เราก็เลยคุยกับเพื่อนวันนั้นว่าวันนั้นวันที่13 เมษายนพอดีวันสงกรานต์เราก็ว่าเฮ้ยปีนี้สงกรานต์ก็ไม่มีฉันว่างเนอะเอางั้นฉันไปแล้วกันพอไปปุ๊บผมก็เลยโพสต์ลงในเพจว่าวันนี้ผมจะไปจาก จุฬาลงกรณ์นะจะผ่านพหลโยธินผ่านหลักสี่ผ่านดอนเมืองผ่านไปจนถึงรังสิตนะครับผมมีลูกค้าท่านไหนอยากทานอาหารของเราเราจะไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยวันแรกเราได้ประมาณ16คน กระแสตอบรับก็คือดีมากจากออเดอร์ช่วงที่บอกว่าโควิดมาเนี่ยลูกค้าประมาณ10คนต่อ1วันเนาะกลายขึ้นมาเป็น200คน เพราะว่าเราก็รู้ว่าโควิดมันมาช่วงเวลาหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดมันคือตรงไหนเนาะเราก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องเริ่มมีภาพลักษณ์อาหารเราให้มันชัดเจนขึ้นให้ลูกค้าเห็นว่าเราขายอะไรบ้าง คือ สมมติผมโพสต์วันที่13เนาะ ก็ยอดขึ้นมาสูงแล้วพอโพสต์15ทุบของ13อีก17ทุบของ15อีก ทุบตลอดครับจนตอนนี้ยังยอดยัง high score ยังขึ้นสูงเรื่อยๆอยู่ก็คือบางวันก็คือถึงแสน ใช่ใช่ใช่คุณชมพู่มาซื้อแต่จริงๆแล้วคุณชมพู่เขาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วเขาชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้ววันนั้นคุณชมพู่เขาก็ขับรถมา ให้ ลูกน้องโทรสั่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขับรถมารับเองที่หน้าร้าน